w w w s amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู
โอม นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสายสิญจน์ ทาทรงสมุทร ยะยุทธอากาศ ลูกจะขอพรสิ่งใดต่อไปนี้ ที่คิดอยู่ในใจ ที่ไหลออกจากปาก ขอจงสำเร็จผลโดยพลันทันที อย่าให้เคลื่อนวัน อย่าให้ผันเดือนเลยนา ครูบาอาจารย์ประสิทธิเม สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มาแนะนำของดี ซึ่งเป็นของวิเศษ เรื่องรางของขลัง หลวงปู่หลวงพ่อท่านผู้รู้เวทวิทยาอาคม ได้ทำการปลกปลุกเสกเอาไว้ดียิ่งแล้ว มาเผยแพร่ให้คุณได้รับรู้รับทราบกัน ในแต่ละคลิปแต่ละคลิป คุณผ่านมาพบมาเห็น คุณเห็นแล้วเกิดศรัทธาย่อมแสดงว่าคุณมีบุญ มีวาสนาที่จะได้ครอบครอง และเมื่อคุณได้ครอบครองบูชาด้วยใจเคารพเลื่อมใสศรัทธาสักการะ ย่อมจะนำพาชีวิตของคุณและคนในครอบครัว ไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างแน่นอนที่สุดครับ คุณผู้ฟังที่รักอันเนื่องมาจากวันนี้ ผมได้อัญเชิญครูฤาษีองค์หนึ่งเข้าบ้าน ครูฤาษีองค์นี้เป็นครูฤาษีซึ่งผมมีความรักเคารพผูกพันมากนะอัญเชิญท่านเข้าบ้าน แล้วก็จะทำการปิดทองท่าน ก็เลยนึกถึงว่าพระเกจิอาจารย์ท่านผู้รู้ญาณบารมี สามารถอัญเชิญครูฤาษีนักศิษย์สิทธา ผู้เรืองฤทธิ์เรืองเดชได้ในยุคปัจจุบันนี้มีรูปใดหลงเหลืออยู่บ้าง นึกไปคิดมาโอ้ยังมีอีกองค์หนึ่ง นั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อชู เตชะธัมโม แห่งวัดทับชุมพล จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ก็เลยจะทำคลิปเกี่ยวกับพระฤาษียุคแรกๆ รุ่นแรกๆของหลวงพ่อชู ให้ได้รับรู้รับทราบกัน โดยเฉพาะท่านที่เป็นสายญาณ ญาณครู ญาณฤาษี ถ้าจะพูดถึงครูฤาษีแล้วหลายคนรู้เรื่อง หลายคนยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ บูชาฤาษีด้วยจุดประสงค์อะไรนะ ทำไมไม่บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระเกจิอาจารย์บ้านเรานี่เยอะแยะมากมาย หลายครูบาอาจารย์ เอ๊ะทำไมบูชาครูฤาษี แล้วฤาษีนี่ให้คุณ ให้ผลทางด้านใด อ้าว วันนี้ด้วย เวลาที่พอมีก็จะขออนุญาตเล่าแจ้งแถลงไขให้ฟังว่า ถ้าพูดถึงครูฤาษีนักศิษย์สิทธาพราหมณาจารย์ นี่ผมจัดเอาว่าเป็นกลุ่ม บุคคล ผู้มี ชั้นยศพิเศษว่ากันอย่างนั้น คือถ้า จะไล่เลียงตามหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดูว่าด้วยวรรณะนะ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร พระฤาษีจัดเป็นวรรณะพราหมณ์ แล้วถ้าว่ากันจริงๆแล้วพระฤาษีเนี่ยมีศักดิ์ใหญ่กว่าพราหมณ์ มีศักดิ์ใหญ่กว่ากษัตริย์ เหตุก็เพราะว่า สัตตบัญฤาษี คือคณะฤาษีคณะแรกของโลก โอ้ นี่เล่าลึกเลยนะ ตั้งแต่พระอิศวรสร้างจักรวาลว่ากันอย่างนั้นเถอะนะ ท่านสร้างจักรวาลแล้ว พระศิวะสร้างจักรวาล สร้างพระนารายณ์ สร้างพระพรหม คณะสัตตบัญฤาษีออกมาจากส่วนของโคตมัน คือออกมาจากส่วนของความเป็นผู้รู้ของพระพรหม คณะฤาษีคณะแรกของโลกนะ คณะสัตตบัญฤาษีเป็นครูผู้สอนแก่เทวดา มนุษย์ ยักษ์ สัตตบัญฤาษีนี่นะครับ เป็นคณะฤาษีที่ทรงความศักดิ์สิทธิ์ ถึงขนาดว่า พระพรหมท่านติดขัดปัญหาในเรื่องหนึ่ง คณะสัตตบาลฤาษีนี่ต้อง ถวายการแนะนำให้นะ ท่านเรียกพระพรหมว่าเป็นพรหมบิดา ถวายการแนะนำแล้วก็เป็นผู้ทำพิธี ในการประกอบพิธีสยุมพรแต่งงานในอีกครั้งหนึ่งให้กับพระพรหม เอาเรื่องนี้เล่าไปก็ยาว เอาเป็นว่า คณะฤาษีเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดพระเวทพระธรรม มาจากพระพรหม เหตุนี้ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ท่านจึงนับถือฤาษีมาก แล้วก็ฤาษีคุณก็จะเห็นได้ว่าในวรรณคดีมหากาพย์ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นรามายณะ มหากาพย์มหาภารตะ พระฤาษีเป็นผู้ถ่ายทอดวิชา ให้กับร่างอวตารของเทพเจ้าในเรื่องรามเกียรติ์ บ้านเราเองแท้ๆนะก็ยังผูกพันกับพระฤาษีเลย อย่างเช่นพระฤาษีวิศวามิตรพระฤาษีโคดมเป็นต้น เล่าไล่เลียงกันมาอย่างนี้คุณก็จะรู้ว่าโอ้พระฤาษีท่านมีที่มาแบบนี้แล้วคุณของการบูชาพระฤาษี คุณวิเศษประการแรกคือการบูชา เพื่อศึกษาเล่าเรียนศาสตร์ชั้นสูงคือศาสตร์แห่งวิชา เลขยันต์อักขระเลขยันต์ต่างๆวิชาอาถรรพ์เวทต่างๆมีครูฤาษีเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทการบูชาทีนี้เราก็บูชาครูฤาษีถ้าตามคติความเชื่อแล้วเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตครูมาประสิทธิ์ครูมาประสาท ครูมาคุ้มครองคุณก็จะเห็นว่าวิชานาฏราช ก็บูชาครูฤาษีวิชานาฏราชนี่ไหว้ครูมี ฝ่ายเทพ ฝ่ายยักษ์ แล้วก็ฝ่ายครูฤาษีแม้แต่คณะลิเกก็ยังบูชาครูฤาษีพ่อแก่ ในภาคต่างๆในปางต่างๆการบูชาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองหวังการ คุ้มครองป้องกันภัย หวังการประสิทธิเมต่างๆในการประกอบสัมมาอาชีพพูดแบบไทยๆเลยบูชาพ่อแก่เนี่ยนะครับโอ้โหคุณ ท่านช่วยเหลือเฟือฟายมากรู้ไหมรู้เพราะว่าผมก็บูชาครูฤาษีอยู่ เรียกว่าบูชาพ่อแก่เมื่อก่อนนี้ตอนที่มีร้านมีรวงทุกวันพระจะถวายพวงมาลัยหมากพลูพร้อมเจริญรุ่งเรืองอาถรรพ์ฝ่ายต่ำเข้ามาไม่ได้จะศึกษาวิชาการใดๆก็สำเร็จประสิทธิเม ผมเล่าซะยืดซะยาวเลยก็เลยคิดว่ายุคปัจจุบันนี้หลวงพ่อชูวัดทับชุมพล ท่านเชิญครูฤาษีได้ ก็จึงได้ทำคลิปที่แนะนำครูฤาษีของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลนะท่านสร้างครูฤาษีเอาไว้ที่ผมนำมาแนะนำนี่ก็ 3-4 รุ่นแล้วนะครับ 1. เป็นครูฤาษีซึ่งทำจากเศียรครูเนื้อชันหมากที่โต๊ะหมู่บูชาของหลวงพ่อชูเนี่ยท่านจะถวายคำข้าวคำหมาก ครูฤาษีทุกเช้าทุกค่ำไม่ให้ขาด ชานหมากที่บูชาแล้วก็ถือว่าเป็นของมงคลศักดิ์สิทธิ์นักหนา เพราะถือว่าผ่านน้ำลายผ่านคาถาอาคม ดูดซับอิทธิฤทธิ์ของครูใหญ่มาแล้ว แม้แต่ยาเส้นที่ศิษย์นำมาถวายหน้าหิ้งบูชา เคยมีศิษย์นำไปเลี่ยมห้อยคอก็รอดตายจากอุบัติเหตุได้ราวปาฏิหาริย์ห้ามทิ้งห้ามขว้างนะของมงคลของครูฤาษีให้รวบรวมไว้ทั้งชานหมากแห้งใบพลูเหี่ยว ป่นเป็นมวลสารคุลีกับผงวิเศษ5ประการ คือผงเชิญครู1ผงอิทธิฤทธิ์1ผงว่านยาสัก1ผงว่านยารัก1แล้วก็ผงมหามงคล108อีก1ปั้นเป็นก้อนกดพิมพ์เป็นเศียรครูฤาษีซึ่งปั้นแบบได้สวยงามด้วยเทวศิลป์ทั้งขลังด้วยพุทธาคม เป็นตัวแทนของครูใหญ่ครูวิชาครูว่านยา ครูอัคระเลขยันต์ ครูหนุนครูเสริมครูอาชีพทุกสาขา ทุกชะตาราศี คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาย่อมมีครูเป็นอาจารย์คอยประสิทธิ์ประสาทวิทยาการทั้งปวงให้ความรู้สารพัดรวยได้ก็เพราะครูมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตก็เพราะครู มีกินมีใช้มีอาชีพมีบารมีก็เพราะครูเคารพครูเชิดชูครูชีวิตย่อมเจริญ ไม่ตกไม่ต่ำหลวงพ่อชูท่านจึงได้สร้างครูฤาษี เป็นเนื้อชานหมากโอ้หน้าเพล่นะ หัน มาครึ่งหน้าสวยงาม ทำสวยงามอย่างกับหน้าโขนเลยครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็นครูฤาษีที่เป็นครูวิชาของท่าน ทำเป็นรูปครูฤาษีขนาดเล็กห้อยคอได้นี่ลอยองค์เป็นโลหะเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงสวยงามเข้มขลัง ตามแบบโบราณนะห้อยคอได้ไปไหนมาไหน ครูคอยพิทักษ์รักษาอีกองค์หนึ่งอีกรุ่นหนึ่งเป็นครูฤาษีปู่สมิงพลาย ของหลวงพ่อชูนี่ก็เก่ง ปู่สมิงพลายนี่โอ้โหท่านดุอย่างเนี้ยแปลว่าอะไรแปลว่าคุ้มครองป้องกันภัยดีนัก ผีสางวิญญาณร้ายเกรงกลัวครูสิงห์สมิงพลายมาก จะทำการทำงานสิ่งใดก็สำเร็จสมตามความปรารถนา ทั้งยังเป็นมหาปราบคือปราบปรามอวมงคลสิ่งไม่ดี ครูฤาษีของหลวงพ่อชูก็ยังมีแบบที่เป็นเหรียญปู่สิงห์สมิงพราย แจกศิษย์นะที่เป็นผู้อุปถัมภ์ในงานไหว้ครูมีอีกหายากด้วยเหรียญนี้เป็นเหรียญครูสิงห์สมิงพรายรุ่นแรกของท่านเลยหายากมาก แจกศิษย์เป็นการเฉพาะ ก็สิริรวมความว่าครูฤาษีของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลที่จริงท่านสร้างแบบเสมอเถนเป็นปางบูชาด้วยนะครับ ไม่มีแล้ว มีรูปถ่ายนะมีแต่องค์จริงไม่มีให้คุณได้ดูแล้วนะนั่นนะลูกศิษย์โอ้โหอยากได้เอาไปบูชาเลยร้านทองเอาไปร้าน พวกซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายของในปากน้ำโพกรุงเทพมาเอาไป บูชากันโอ้โหบูชาครูฤาษีนะเพิ่งเคยเห็น ท่านทำฤาษีได้ขลังมาก ฤาษีเนื้อชานหมากหน้าเพล่ นะหน้าที่หันหน้าเยื้อง ฤาษีปู่สิงห์สมิงพรายเป็นจันลอย ฤาษีที่เป็นครูฤาษีลอยองค์เนื้อโลหะทองแดงทองเหลือง ล้วนแล้วแต่เป็นครูฤาษีสายวิชาเอกรุ่นแรกยุคแรกของหลวงพ่อชู วัดทับชุมพลทั้งสิ้น บูชาเพื่อความเจริญก้าวหน้า คุณเป็นฆราวาสเนี่ยนะคุณเป็นคนธรรมดาเป็นชาวบ้านโดยทั่วไปบางทีบางครั้งอยากจะได้หมายปองสิ่งใด ซึ่งเหลือวิสัยเพศสมณวิสัยจะช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ได้ เราเป็นคนธรรมดาไม่ยังตัดกิเลสไม่ได้นะมีกิเลสพร้อมมูลเลยบางทีก็อยากได้นั่นอยากได้นี่ขัดศีลขัดธรรมเหมือนกัน อาศัยพระเกจิอาจารย์ช่วย ท่านช่วยได้นะแต่ก็ไม่ได้เต็มเพราะว่า พระยังต้องถือพระวินัยช่วยกับผิดศีลนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เนี่ยอุปเทแบบเนี่ยคนที่เขารู้เขาก็เลี่ยงถ้าต้องการอะไรเทาๆหน่อยต้องการอะไรที่มันฉาบฉวยหน่อยนะ ก็บูชาครูฤาษีนะโลกียญาณช่วยได้ อะไรสิ่งใดที่เป็นโลกียญาณถ้าไม่เหลือบ่าฝ่าแรงไม่เกินแรงกรรม ครูพ่อแก่ครูฤาษีช่วยได้หมด ไม่มีรันทดหดหูช่วยได้แล้วก็ยิ่งหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลเชิญญาณบารมี ครูฤาษีได้แน่น ได้เต็ม เชิญมาได้จริงๆหลายๆคนรู้และหลายคนเห็น เนี่ยก็จึงเป็นเหตุให้ครูฤาษีของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพล เป็นครูฤาษีซึ่งทรงสิทธิศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นยิ่งนัก บอกกล่าวเล่าขานขอประทานพรได้108,009ก็เหตุทั้งหลายทั้งปวงที่ยกมานี่แหละครับผมจึง บอกกับคุณเป็นคำลบหนึ่งว่าครูฤาษีหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลเป็นของดีประจำคลิปนี้ครับถ้าคุณอยากจะได้ของดีแบบนี้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบ ในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อสอบถามได้โดยสะดวก คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ